สวัสดีครับวันนี้พามาดู รูปสวยๆจากลูกค้าที่สั่งเสื้อกับเราไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เป็นรวม ผลงานบางส่วนของร้านเรานะครับ ที่ลูกค้าส่งมาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อคอกลม เสื้อคอวี เสื้อพิมพ์ลาย เนื้อผ้ากีฬาใส่สบาย ก็สั่งกับเราได้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากทำเสื้องานปักสกรีนเสื้อก็สั่งกับเราได้นะครับ รับรองราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งไปแล้วชอบแล้วก็สั่งเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ยังลังเลนะครับ ยังไม่กล้าตัดสินใจก็สามารถสั่งกับเราได้นะครับ นี่เป็นผลงานบางส่วนของร้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้ออสม เสื้อกั๊กหมวกอสม หรือว่าเสื้อหน่วยงานอื่นๆ ก็สามารถสั่งกับเราได้นะครับ นี่นะครับ เป็นภาพสวยๆจากลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งไปแล้ว ถูกใจก็ส่งรีวิวมาให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านมากนะครับ แวะมาอุดหนุนกันใหม่นะครับ